มาแล้วครับฉะเชิงเทราครับลำที่สี่ นู่นข้างหลังหนึ่งสองนะครับเต็มแล้วนะ สามสี่นะครับนี่เทรลเลอร์มาลง นะครับเทรลเลอร์ของเฮียเองด้วยนะแสงอรุณออโต้คาร์นะครับสาขาฉะเชิงเทราจ้ะนะครับวันนี้วันที่ห้านะครับเดี๋ยววันที่เจ็ดเปิดร้านอีกสองวันนะครับธนาคารมาทุกธนาคารรองรับออกรถเจ็ดบาทเท่านั้นแล้ววันที่เจ็ดจองเจ็ดบาทออกเจ็ดบาทของสมนาคุณเพียบใครไม่ได้ไปไหนวันที่เจ็ดมาหาเฮีย กินเหล้ากันเดี๋ยวนั่งกินเหล้ากินเบียร์กันนะตอนบ่ายๆนะครับเรียนเชิญทุกคนนะครับอยากจะเมากับ เอฟ ซี ดูที่ใครจะกล้ากินของเหล้าอยู่เปิดเหล้าไปแดกแม่งเลยนะครับนี่ฮะมาแล้วนี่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 ไททัน เอ็ม จี สาม วี ออส โอ้ซีวิก อ่า วีออส ยาริส นี่แล้วก็คันหลังมาแล้วนะครับคันหลังเน้นกระบะ กระบะเต็มลำเลยโอ้โหไททันดีแม็กวีโก้ นะครับอันนี้มากันแบบออเดิร์ฟออเดิร์ฟนะสามสี่ละ สี่ละเดี๋ยวทยอยมาอีก นะฮะเดี๋ยวเต็มเนี่ยเป็นร้อยคัน นะครับเต็มนี่เป็นร้อยคัน
Wow.
นะครับออกรถเจ็ดบาทนะครับขับฟรี สามสิบวันฟรีดาวจัดโอนประกันภัยและประกันเครื่องเกียร์ห้าปีสนใจทักด่วนนะครับและเจอกันที่สาขาฉะเชิงเทรานะครับบ๊ายบาย